ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันปีใหม่เป็นการเปิดงานวันแรกนะครับ ก็ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดประทานพรนะครับให้ทุกคน มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย ตลอดถึง 2556
สาธุ
ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือไง เขานับถืออัลเลาะห์ก็โอเคไง
เดี๋ยวจะเก็บแขกแล้ว
เล็กๆน้อยๆนะ พวกเราอายุขนาดนี้แล้วต้องมีนิด ของการขึ้นรถ พกติดตัวตลอดเวลาเดินทาง
เราเสร็จแล้ว
มีครบพอ